ส่องความรู้สึกของเขาแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เขาคิดอะไรอยู่ และเขาคิดที่จะทำอย่างไร ลองมาเช็คกันเลยนะคะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ อยู่ในช่วงที่ต่างคนต่างนิ่งเงียบกันนะคะ มาดูซิว่า เขาคิดอะไรอยู่ในสถานการณ์ตอนนี้ อืม โอเค พลังงานของไพ่นะคะ สิ่งที่เห็นในตอนนี้นะ ดูเหมือนว่าหลังจากที่ทั้งคู่ปลดปล่อยกันไปเป็นอิสระ บางคู่ก็คืออาจจะเลิกลากันไป หรือบางคู่ก็อาจจะมีการถอยกันออกมานะคะ ต่างคนต่างได้ไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ได้ไปใช้ชีวิตในรูปแบบของตัวเอง ยอมรับเลยว่าเขาค่อนข้างที่จะมีความสุขกับการที่เขาได้เป็นอิสระในครั้งนี้ สนุกสนานกับการได้ไปใช้ชีวิตในแบบที่เขาต้องการ บางคนนะคะ พอเป็นโสดแล้วก็ฮอตนะ มีคนเข้ามาคุย มีตัวเลือก มีทางเลือกใหม่ๆเข้ามา แต่ว่าเขาก็ยังแฮปปี้กับการเป็นโสดแบบมีคนคุย บางคนก็รู้สึกว่าชีวิตเนี้ยเขาจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ได้นะคะ บางคนก็เดินทางไปท่องเที่ยว เดินทางไปทำงาน เดินทางไปเรียนต่อนะคะ หลักๆเลยชีวิตของเขาอ่ะมันเป็นชีวิตที่เหมือนกับว่าตอนนี้เรื่องความรักอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่มากกว่าความสุขของเขาในตอนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณน่ะ สิ่งที่เห็นตรงนี้มองว่าเขาอ่ะยังไม่ได้ลืมคุณนะ ยังคิดถึงคุณอยู่ แล้วก็เวลาที่เขาคิดถึงคุณน่ะ เขาก็มีการเข้ามาติดตามดูความเคลื่อนไหวชีวิตของคุณ คล้ายๆกับว่าเขาเข้ามาส่องนั่นแหละค่ะ มีการเข้ามาส่องบ้างนะ เป็นการส่องแบบอยากรู้ว่าช่วงนี้คุณเป็นยังไงบ้าง อยากอัปเดตชีวิตของคุณนะคะ แล้วถามว่าเขาอยากตัดขาดกับคุณหรือยัง เขายังไม่ได้อยากตัดขาด ยังอยากที่จะมีคุณไว้ และเชื่อว่าสักวันหนึ่งอ่ะ ตัวเขาอ่ะจะต้องมีการติดต่อกลับมาอย่างแน่นอนนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ในเร็วๆนี้ เพราะตอนนี้เขารู้สึกว่าเขายังมีความสุขอยู่กับการที่เขาได้เป็นโสด กับการที่เขาได้เป็นอิสระนะคะ คุณก็ในช่วงนี้ก็คือปล่อยเขาไปก่อน ให้เขาได้ไปใช้ชีวิตตามแบบของเขา เราต้องปล่อยให้เขาอะไปจนถึงจุดที่เรียกว่าเขารู้สึกเหงา เขารู้สึกโดดเดี่ยว เขาต้องการใคร ต้องรอให้เขารู้สึกโหยหาเรามากๆจริงๆอะ แล้วเดี๋ยวเขานั่นแหละจะเป็นฝ่าย ทักกลับมาเอง แต่ในทางตรงกันข้ามอ่ะ ถ้าช่วงนี้นะคะ คุณอ่ะพยายามที่จะไปยื้อเขา พยายามที่จะไปดึงเขากลับมา เขากลับเลือกที่จะวิ่งหนี เหมือนยิ่งดึงรั้งอ่ะ ยิ่งปละ ยิ่งไปอ่ะ ยิ่งดึงยิ่งไป แต่พอเราไม่ดึงแล้วอ่ะนะคะ ปล่อยให้เขาไปใช้ชีวิตของเขาเลยอ่ะ พอวันหนึ่งอ่ะเขาไปไม่รอด เขามีปัญหา เขาเดือดร้อน เขาต้องการใครอ่ะ คนคนแรกที่เขาอ่ะจะกลับมานึกถึงอ่ะ มันก็จะเป็นเรานะ อืม ขอดูซิเขาคิดอะไรอยู่ ไม่ได้คิดอะไรมากมายนะคะ นอกจากอยากอยู่กับตัวเองอย่างเงี้ย แต่ยังไม่ได้ลืมคุณนะ ยังคิดถึงคุณอยู่ ยังนึกถึงคุณอยู่ แล้วก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะ move on แต่ก็ยังไม่พร้อมที่จะ take action ใดๆ ในช่วงนี้นะ เพราะอะไรถึงยังไม่อยาก take action ใดๆ คือตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่เขาต้องการที่จะไปโฟกัสในเรื่องของการงานนะคะ โฟกัสในเรื่องของความสำเร็จในชีวิตของเขามากกว่าที่จะมาโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ รอยแผลแห่งการเลิกลาไม่ใช่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายที่เจ็บปวดเท่านั้น ในฝั่งของเขาเราก็ยังมองเห็นความเจ็บปวดนี้เช่นเดียวกัน เขาก็รู้สึกเจ็บปวด เขาก็รู้สึกเสียใจ รู้สึกผิดหวังเหมือนกันกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ โอเค ตอนนี้มันอาจจะเป็นช่วงจังหวะดีๆ ที่เรากับเขาอาจจะต้องแยกย้ายกันไป แต่ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของวนเวียนเปลี่ยนแปลงของโชคชะตา โชคชะตามีขึ้นมีลง วันนี้มันอาจจะเป็นวันที่แยกย้าย แต่ในอนาคตข้างหน้าใครจะรู้ ทั้งคุณและเขาก็อาจจะต้องโคจรกลับมาเจอกันก็ได้นะคะ ลึกๆในใจของเขายังอยากที่จะคุยกับคุณไหม ตอนนี้ โอ้โห สิบไม้เท้า เห็นแต่เรื่องงานนะคะ เห็นแต่เรื่องงาน คือเขาอยู่ในโหมดที่วางเรื่องความรักไว้เบื้องหลัง วางเรื่องความรักไว้เบื้องหลัง เอาเวลาทั้งหมดไปจดจ่อในการวางแผนชีวิตแล้วก็อนาคตของเขา หลักๆมันจะเป็นเรื่องงาน ถ้าเป็นวัยเรียนมันก็จะเป็นในเรื่องความรับผิดชอบในชีวิตของเขานะคะ ภารกิจหน้าที่ อืม ดูสิ เขาคิดอะไรอยู่ในตอนนี้ อ่ะ คิดอะไรอยู่ Justice ขอดูทิศทางของ Justice เขาพยายามที่จะไม่คิดนะ ถามว่าคิดอะไร พยายามที่จะไม่คิด เพราะว่าถ้าเขาคิดแล้วอ่ะ เขาจะเครียด เขาจะปวดหัว เพราะจริงๆอ่ะ เชื่อว่าเขายังลืมเราไม่ได้หรอกนะคะ เขายังลืมเราไม่ได้ เขาก็เลยพยายามที่จะทำตัวเขาให้ยุ่งๆ ย้ายโฟกัสไปที่สิ่งอื่น หาอะไรทำ หาอะไรจดจ่อนะคะ เพื่อดึงความสนใจของเขาไปที่ด้านอื่นนะคะ แต่ลึกๆจริงๆแล้วอ่ะ เรื่องราวของคุณอ่ะ ไม่เคยจะหายไปจากความคิดของเขานะ ก็ยังมีความคิดวนเวียนอยู่ตรงนี้นะคะ คิดวนๆซ้ำๆอยู่ ขอดูสิว่าในดวงชะตาเรากับเขานะคะ มีเกณฑ์จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันไหมในปีนี้ ไพ่ The Star มีความหวังอยู่นะ หนึ่งเหรียญมีความหวังอยู่ Judgment บุญกรรมสัมพันธ์กันยังตัดกันไม่ขาด โอเค มีไพ่ของการวนเวียนนะคะ ในพื้นดวงของคุณกับเขามันยังตัดกันไม่ขาด มันเป็นช่วงที่ต้องห่างกันไป แต่ในวันหนึ่งเมื่อถึงวันที่เหมาะสมอะมันจะมีการวนเวียนกลับเข้ามานะ สิ่งที่เห็นเนาะ เพราะว่าสายสัมพันธ์เนี่ยยังโยงใยกันอยู่ ยังไม่ได้ขาดจากกัน ยังมีโอกาสได้กลับมาเริ่มต้น ได้กลับมาปลูกต้นรักนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ดูเหมือนว่าบุญกรรมของคุณกับเขามันยังไม่จบไม่สิ้น ยังมีโอกาสที่จะได้วนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตของกันและกันนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ทั้งคู่ต้องต่างแยกย้ายกันไปโฟกัสในเส้นทางของตัวเองนะคะ รอเวลาที่เหมาะสมนะคะ รอเวลาที่ใช่ การที่คุณกับเขาห่างกันน่ะ มันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะ บางทีอ่ะมันจะทำให้รู้ว่าการที่เรามีกัน กับการที่เราไม่มีกันแล้วอ่ะ แบบไหนมันจะดีกว่ากัน แบบไหนมันจะทำให้มีความสุขมากกว่ากัน บางทีมันอยู่ใกล้กันมากเกินไป มันไม่รู้ใจตัวเองหรอกว่ายังรักกันมากแค่ไหน แต่พอห่างกันไปแล้วอ่ะ ถึงจะทำให้เข้าใจได้ว่าทั้งคู่ยังต้องการกันหรือไม่นะคะ มาดูคำแนะนำจากไพ่ Oracle สิ โอ้ ก่อนอื่นนะคะ ขอดูซิว่า ถ้าเขาบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากจะบอกอะไร ขอดูซิ เขาอยากจะบอกอะไร เดียวดาย โอเค เข้าใจแล้วล่ะ ว่าในวันที่ไม่มีคุณน่ะ ในวันที่อยู่ตัวคนเดียวจริงๆอ่ะ มันเหงาแค่ไหนนะคะ มีบรรยากาศของความเดียวดายของความเหงา เข้าใจแล้วนะ ในวันที่ไม่มีคุณน่ะ นะคะ ถึงขั้นเหม่อลอยเลยนะ ถึงขั้นเหม่อลอย เขารู้สึกโดดเดี่ยว เขารู้สึกเหงา เขารู้สึกอ้างว้าง แต่ทั้งหมดทั้งมวลน่ะ มันก็ต้องแลกมากับการที่เขาอ่ะ ต้องเสียคุณไปแล้ว เขาถึงจะรู้ใจเขานะคะ เขาอยากจะบอกอะไรอีก เขายังมีความหวัง มีความคิด มีความหวังนะคะ ว่าในความสัมพันธ์เนี้ย มันยังสามารถที่จะกลับมาต่อติดกันได้ ยังไม่สิ้นหวังนะคะ ไพ่ใบนี้ชัดเจนมาก ค่ะ ความหวังของเขานั่นก็คือ เขาเชื่อว่าเราทั้งคู่จะสามารถกลับมาพูดคุยกันได้ ไม่แน่นะคะ ตัวเขานั่นแหละจะเป็นคนที่เข้าหาคุณ เข้าหาแบบคุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ จู่โจมแบบกระทันหัน โดยที่คุณไม่ได้คาดหวังเราก็ได้นะคะ เวลานี้เขาอยู่ในช่วงที่ต้องอดทน แล้วก็รอเวลานะคะ อดทนแล้วก็เรียนรู้ เรียนรู้ในวันที่เขาอ่ะไม่มีคุณแล้วนะคะ แล้วก็เขากำลังพยายาม พยายามที่จะหาวิธีที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้สามารถที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของกันได้นะคะ เขารู้สึกสิ้นหวังเหลือเกินนะ เขารู้สึกเหนื่อยล้าอ่อนแรงนะคะ อยากที่จะมีใครสักคนหนึ่งคอยให้กำลังใจนะ อยากจะมีใครสักคนหนึ่งคอยให้กำลังใจนะคะ เขาอยากมีคุณน่ะมาเป็นเพื่อนคู่คิด เพราะตอนนี้เขารู้สึกเหนื่อยล้าไง เขาต้องการใครสักคนหนึ่ง ซึ่งตอนนี้มองว่าเขากำลังหาจังหวะและโอกาสที่จะทักเข้ามานะ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ